สวัสดีครับมื้อนี้ผมมอส คำหมากบินมื้อนี้มีโอกาสมา on tour กับวงบุ๊กนะครับ
สวัสดีครับ ผมตาวงบุกครับผมวันนี้มา on tour อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับจานมอดเช่นเคยครับ
ให้เราออกก่อน มื้อนี้มามีสิทธิ์มีโอกาสมาเกาะติดข้างเวทีในการเล่นคอนเสิร์ตของวงบุ๊คศุภกาญจน์คุณบุ๊คสุพรรณหรือว่าคุณบุ๊คพี่สางนางไม้อย่างหลายๆเพลงนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ก็เลยชวนพี่น้องไปเบิ่งในบรรยากาศที่เอ่อหน้าเวทีหรือว่าเกาะติดข้างเวทีบ่ได้ไปกับสถานการณ์ในการเล่นคอนเสิร์ตของบุ๊คศุภกาญจน์ว่าสิมีหยังแหน่ตีกันคือจั่งซุเที่ยบ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามชมกันครับ ไปเว้ยเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวออกไปงานนะครับ อาบน้ำแต่งตัวนะครับ ผมย้านผมเปียก ผมก็เลยใส่นี่ไว้นะครับย้านผมเปียกนี่สาเที่ยเดียวนะครับ สาปีหน้า
ครับตอนนี้ก็กำลังสิออกไปเวทีครับ แต่งตัวกันอยู่ครับ ครับตอนนี้กำลังออกไปเวทีร้านหลังมันไก่ครับ
นี่เนาะกุดฟังกุด ที่ใส่สองสามจิตมันสิมาเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสาธุหอมหุย เพิ่นว่าซั่นเด้โอ้ปิดบ่ถูก
ครับตอนนี้ก็ถึงเวทีกันแล้วเรียบร้อยฮะ
เดาไปเด้อ เข้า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 ร้าน
สวัสดีครับหมูทำอะไรครับ
สวัสดีครับ แสบตา วันนี้มาเล่น
ตอนนี้กำลังทำรายการอยู่
วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตครับ ที่กันทรลักษ์ครับ
ว่าดีๆว่าดีๆ
อ่าร้านหลังมันไก่นะครับ กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับผมแล้วเจอกันครับวันนี้
ว่าดีๆว่าดีๆ
คำมอดครับคำมอด
บอกกันแน่
ไม่ต้องหรอก
งานไม่ดีแล้วหัวใจ
<laughs> วันนี้มาเป็นกาด กาดนักร้องมีโคกแล้วก็มีสาก มีสากแล้วก็มีบักฮุงมีซองมีซอนมีกอนเฟรน
นั่นมันตำมะหุงไม่ใช่เหรอ
ผมชื่อแซมมี่กีตาร์โซโลบานเกิดอยู่เสียงเพลง
จับ
ผมยาวลุงลัง
จากเมืองลอยเอ็ดสวนนาภูมิ
จากเมือง ร้อยเอ็ด สุวรรณ ภูมิ เขาเป็นอายจูมเขาดีกีตาร์อยู่ถึงเวที
ไปต่อได้ซื้อ
อ่า อาดินอยู่ดับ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 เนาะเอาโอเค
เออ ครับ
อ่าเฮียผมผมผมอ่าบอกสอหอผมผมผมเตรียมสอหอไว้แล้วนะเฮียเราเดินเข้าไปทางนี้เลยครับนี่เดินเข้าไปทางนี้
ขอบคุณครับ
มันมีปล่องอยู่ตรงนั้นนะเฮียครับ
ตอนนี้ก็อยู่หลังเวทีเนี่ยมากับวงครับด้านหลัง
ในช่วงระหว่างล่อล่อเล่นคอนเสิร์ตครับ ทุกคนครับเมื่อนี้ครับคอนเสิร์ตนะร้านรังมันไก่ครับผม อำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเมื่อนี้นะครับเกาะติดนะครับสถานการณ์การออกคอนเสิร์ตนะครับของวงบุ๊กนะครับ
ตอนนี้อยู่ไหนนะ อ่า ตอนนี้อยู่ standby อยู่หลังเวทีครับ เตรียมตัว เราจะขึ้นเล่นประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆประมาณนี้ ประมาณห้าทุ่มครึ่งจะเจอกันร้านหลังมันไก่กันทราลักษ์ครับ
ความน้องหัว ฉบับจังหวัดศรีสะเกษ ฉบับอำเภอกันทรลักษ์ไม่ใช่เอาอำเภอ อำเภออำเภอกันทรลักษ์ขออภัยครับพี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์นะครับ นี่น้องหัวเนี่ย
เดี๋ยวยังเดียว ผักชีหน่อยคน
ทางนี้ไหนบ่เนาะ
แม่แม่แม่ จะแสบเลย มาดามนะ
ฝรั่งฝรั่งบ่กล้ากินคนฝรั่งคนฝรั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเอารถเดี๋ยวเบิ้งเอารถ วันหนึ่งครับผม เอาละครับช่วงเวลามันๆกันแล้วมาครับพี่น้อง
ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะ ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนแล้วก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของในคนอื่นรู้ตัวดีหลับตา ใจแล้วฉันก็พร้อมจะเป็น เวลาที่เธอยังเหงาก็ไม่เพียงแต่ตรงที่ฉันยังไม่หาเธอ ก็ฉันมันคน ที่ทำลายใจเธอ ไอ้ฆ่าเธอก่อน สิ่งสุดท้ายที่ฉันควรได้เจอก็คือภาพของเธอกับเขา สวยงาม ก็ฉันมันคน ฉันมันแค่สัตว์ร้ายฉันมันเพียงแค่คนตายแค่ที่ทำลายใจเธอ ไอ้ฆ่าเธอก่อนเมื่อเธอ ที่เธอตกเป็นของเธอสิ่งสุดท้ายที่ฉันควรได้เจอก็คือภาพของเธอกับเขา เหมือนกันฉัน
มันมากวันนี้โอ้สุดยอด
ตอนนี้เล่นลงแล้วอยู่ผ้ากันที่กินเอ่อซอยจุคนซอยจุให้ทุกกินครับ ทางร้านครับ
อันนี้ไม่เห็นมาบอกมือเลย ใช่นะนะ
เป็นไงพี่น้องน่ากินบ่ครับนี่คือซอยจุเนื้อขามัดสดๆข้าโค้งมาหั่นโอ้ยไปฮอดเขาจะทุบคว้าพอดีเขาจะกระปาดเอาสันหลังให้อยู่ซั่นว่า <laughs> คุยเนาะ
แพงแม่นเมผู้เลิกขึ้นมางามแสนงามมีโพกระสร้างมีได้หักคา
ใส่ส่วนผสมหนึ่ง ได้ปะ ได้ปะ
เลือดมันถึง เลือดแล้วไหล ถ้าเลือดถึงเสีย
กินไม่เป็นนะครับ กินไม่เป็น กินไม่เป็น กินไม่เป็น
กินไม่เป็นนะครับ มากข้อให้ แต่ว่าผม อีก
กินเป็นที่บ่เจ้า
เป็นครับ
เอาลองดู
จะมาผมบอกกัน ไอ้เพิ่นไว้ว่า
ก้อยบ่นี่
ผู้ใดมาอ้างเพราะเราว่ามันซุ่มผมเด้อผมบ่กิน มันเคยมีกรณีแบบเอาชื่อผมไปอ้างตอดกินเราเรามาแล้วซุ่มผมใส่ชื่อนะ
ผมกินได้น้ำโคกครับ
เนาะ
ตอนนี้ อะไรแม่ เอาหน่อยบ่นี่
เดี๋ยวจูนะครับ
ถ้าผมมาถึงนี่
สดมาเนี่ยแม่
จะเหลือที่ทางนาล่ะ
คุณน่ะคุณน่ะ
กัดลิ้นตัวเอง โอ้โห พลังเพียเขาสิง พลังขี้เพี้ย
โคราชเริ่มกินเลย
เป็นไงอร่อยไหม เผ็ดบ่เผ็ด เจอลูกโดด
การเล่นดนตรีมื้อนี้ถือว่าม่วน แล้วก็เล่าใจ ดึงดูดคอนเสิร์ตบุ๊คศุภกาญจน์ดึงดูดจริงนะครับ บ้านนี้หาแล้วกินได้บ้านนี้เดือกแล้วว่ามันเดือกแล้วมันสิแกล้งแล้วตีสองตีสามเป็นเวลากินของผมดิ
ร้านประจำเฮา
แมนร้านประจำเซเว่น ร้านยายเซ กับร้านไอเว่น กี่โมงแล้วครับ
ตีสองครับ
เกี่ยวบะหมี่เกี่ยวเขาเขาผลิต
ได้อะไรกิน
เอานั่นไง
ได้เด็กกินครับ
เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำอยู่นี่
ไม่ไม่เกี๊ยวแห้งนี่บะหมี่
อ้อใส่กรอกความใส่วะ
เออพี่ต้า
ได้อะไรกินหมู
โยเกิร์ตครับรอบดึกครับ เพื่อสุขภาพครับ
อ่า
แค่วันนี้
นายล่ะ
กะหรี่
เฮ้ย
จะตามมาทำไมโลก
ได้อะไรกินครับพี่ดา
กินโยเกิร์ต
แหม
มี
ที่ที่พักนะครับ
ที่สองศูนย์ แต่ว่าที่ยังไปห้องสองศูนย์เนี่ย
สองสองสี่นะ เป็นที่พักกันแล้วครับผม
เมื่อฟังเลยอยู่ห้องเลย
ฝันดีนะ
เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้านอนไม่หลับก็มาเล่นห้องผมนะ เป็นไงครับ มวนเบอร์มือนี่เดี๋ยวงานหน้าผมพาไปเบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับ งานคอนเสิร์ตกับบุ๊คศุภกาญจน์เกาะติดใกล้ชิดกับขอบเวทีมอส คำหมากบินและต้าวงบุ๊กเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดช่องใหม่ พี่น้องค่อยติดตามนี่คือเขามาเบิ่งนี่ผมจะให้เบิ่งบัดล่ะมวนความมวนความซื่นมีแท้ล่ะ เออ ขอแก่พี่น้องรอติดตามชมติดตามฟังกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์โลดด่าด่าว่าละ นะครับพี่น้องเอาเมื่อนี้ขอจบคลิปจบคลิปจบคลิป ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ตอนนี้กำลังพากินข้าวกินน้ำผมกินอันนี้ได้นี่ แฮมเบอร์เกอร์เอาน้ำใส่ละพี่น้องกินข้าวก่อนบ้านนี่กินอาหารก่อนสวัสดีครับ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตู